สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับคุณพ่อคุณแม่
ครับ
นะคะ วันนี้ก็ถือว่า มาดูผลงานนะฮะที่หลังใช้ ผลิตภัณฑ์ของฮอร์โมนแอซิกพัทและแอซิกเอสนะฮะ
ครับ
โดยนำโดยลูกชายนะฮะนี่ฮะก้งโก้ก้งโกอยู่นี่ฮะ อ่าคบน้าชัยมากี่ปีแล้วฮะ
หกปีแล้ว
หกปีนะฮะ
อ๋อนี่ใช่นี่นี่นี่
อ่า
เข้าปีที่หกเข้าปีที่หกแล้ว
เอานี่นี่
อ่าปีที่หกนะฮะแต่ใช้ผลิตภัณฑ์ของฮอร์โมนแอซิกพัทและแอซิกเอสของน้าชัยแล้วก็ทำให้ กระเทียมหัวใหญ่ใช่ไหมฮะ
ครับใหญ่ครับ
หัวใหญ่ฉีดตั้งแต่แบบไหนฮะ
เริ่มต้นครับ
อ่าตั้งแต่
เดือนหนึ่งขึ้นไป
เดือนหนึ่งขึ้นไปครับ
เดือนหนึ่งขึ้นไป
ครับ
แล้วมันจะลงหัวใหญ่ไหมฮะ
ใหญ่ครับ
ไหนแบบไหนฮะคุณแม่ขา
หลานใต้ไหนนะเขาเขา
โอ้ย หัวทำไมมันใหญ่จริงอะเนาะ
ครับ
หัวเท่ากับหมัดเลยเนาะ
ครับ
ป๊าดนะฮะนี่ฮะเรามาดูหลังการใช้ผลิตภัณฑ์ของฮอร์โมนแอซิกพัทและแอซิกเอสของเรานะฮะ เห็นไหมฮะหัวใหญ่หัวโต นะฮะลงหัวได้ดีใช่ไหมพ่อ
ดีครับดีมากเลยครับ
โอ้แล้วหนึ่งไร่นี่ใช้กี่ขวดฮะ
แต่ตั้งแต่เริ่มต้นมา กี่ลังอ่ะเป็นลังอ่ะ
เอ้ยไม่อย่างนี้
เป็นลัง
เออ
มันเป็นลันอ่ะ
เป็นลัง
เออ
เพราะมันใช้เวลาสี่เดือนกันหรอ
สี่เดือนใช่ไหมฮะ
สามเดือนสามเดือน
สันเออ
สามเดือนนี่ใช้ประมาณ
โอ้
เออใช่ใช่สันเดือน
ใช้จนเบื่อขี้หน้าแล้วเนาะ
สองลังกว่า
อ่าใช่ฮะ
ใช้จนเบื่อขี้หน้าแล้วเนาะ ต้องใช้คำนี้เลย
ค่ะ
หมดตั้งหกปีเนาะ
เออ
ป๊าดโน
เดี๋ยวพูดพูดเสร็จแล้วเดี๋ยวเอาที่นิ้วมือลงละวันนี้นะ
โอ้ย <laughs> นะครับกระสายเย้าแย่กันไปนะก็ถือว่าขอขอบคุณฮะที่คุณพ่อคุณแม่
ครับ
อ่าที่ยังไว้เนื้อเชื่อใจและก็ใช้ผลิตภัณฑ์ของฮอร์โมนแอซิกพัทและแอซิเอสนะฮะ
ครับ
อ่าสุดยอด ผลผลิต อ่าทุนต่ำผลผลิตสูงกำไรเยอะครับ
ครับ
ยกมือนะฮะ ขอบคุณครับคุณพ่อขา